อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่อง
แต้มเซ็น
ตอนนี้โลกได้เจอกับศัตรูคนใหม่ที่หลายกาจมากๆเหล่ายอดมนุษย์หลายสิบคนถูกมันฆ่าตายมาลายหายสิ้นพวกนายสี่คนคือผู้มีพลังกลุ่มสุดท้ายที่รอดอยู่คนแรกลีฟู่ชายผู้ที่มีร่างกายเป็นยางยืด ขอเนื้อหน่อย ซาสึไก่ชายผู้มีพลังของเปลวไฟ
ร้อนแฮะ
คนที่สามเอเมนชายผู้ที่สามารถแปลงร่างเป็นยักษ์ได้
ข้าจะขับไล่มันออกไปให้หมดเลย
และคนสุดท้ายไอหัวตั้งชายผู้ที่มีพลังแข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้ฉันน่ะจะปกป้องโลกใบนี้เองแล้วก็เจ้าหมอนั่นศัตรูของพวกนายยังไงล่ะ ศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดตั้งแต่ที่โลกนี้เคยมีมาชื่อของมันนั้นก็คือไอแว่นกล้ามโต
เฮ้ย
โอ้ นั่นน่ะเหรอศัตรูที่นายบอกนะดูยังไงก็เหมือนแค่เด็กวัยรุ่นที่แดกเววันละ8 มื้อเท่านั้นเองนายอย่าประมาทมันก็แล้วกันไอหัวตั้งเห็นอย่างนี้เหล่าผู้มีพลังคนอื่นๆก็เสร็จมันไปหมดแล้วนะเฮ้ก็เพราะว่าคนอื่นมันกากเองหรือเปล่าล่ะ
เออ
จริงๆไม่ต้องมากันถึง4 คนก็ได้นะ <laughs> แค่ฉันคนเดียวก็พอแล้วล่ะขาลัง คลื่นแสงแดด
เฮ้ยเฮ้มันแสบตานะไอหัวตั้งเฮ้ย
เฮ้ออะไรกัน
อสูรกายควายถึกอย่างแกนะ หา ฉันจะเป็นคนขับไล่แกออกไปเอง โทษทีนะปัญหาใหญ่กว่าแกฉันก็เคยผ่านมาแล้วล่ะ
หมัดปืนกลลัวลัวหลายหมัดอย่างยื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 ด อะไรกันทำไมเรารู้สึกว่าหมัดของเราไม่โดนหน้ามันเลยสักกระติดเหมือนกับว่าหน้าของมันมีเกราะป้องกันอย่างนั้นแหละ
นี่แกต่อยเสร็จยังอ่ะ นายกำลังเฮ้อ
เอ๋ อะไรอ่ะ
ขวางทางฉันอยู่คนยิ่งกำลังรีบๆอยู่ เจ้าลีฟู่นั่นเสร็จไอแว่นไปแล้วแฮะ เฮ้ย ก็ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วล่ะนะ ต่อไปฉันขอลุยเอง
เดี๋ยวก่อนซาสึไก่
เฮ้อ นั่นมันคือปืนอะไรนะ
ก็อาวุธลับยังไงล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวพอฉันให้สัญญาณนายก็ใช้คาถาไฟเลยนะ เอานี่ไปกินจ้า
โอ้ นี่เล่นอะไรกันนะฮะ เฮ้อ กลิ่นอย่างนี้มัน กลิ่นน้ำมันนี่ นี่แกยิงกระสุนน้ำมันมาอย่างนั้นเหรอ
ตอนนี้แหละซาสึไกเอาเลย
คาถาไฟสู้ซ่า สำเร็จไหม
ดูเหมือนว่า มันจะไม่ได้ผลแฮะ
ไฟน่ะมันก็ร้อนอยู่นะแต่น้ำมันหรือของมันใดๆก็ใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอก <laughs> เหลือแกคนเดียวแล้วสินะที่มาขวางทางฉันน่ะ
ขนาดนี้แล้วฉันขอยอมแพ้ละกันนะ
ดีมากงั้นฉันไปละ
สู้ยังไงอะ หน่อย เป็นไปไม่ได้นี่ก็กว่า5 ชั่วโมงแล้วนะที่มันต้องต่อสู้กับฮีโร่ที่เราส่งมาทั้งหมดนะ ฮีโร่ทุกคนที่ฉันส่งมาสู้กับมันสะบักสะบอมหมดสภาพเหงื่อโซกหน้ามันสภาพแต่ละคนนี่แทบจะดูไม่ได้เลย แต่ทำไมไอ้แว่นนั่นมันถึงยังหน้าใสได้ขนาดนั้นกันนะไม่สิความแข็งแกร่งของหน้ามันมีความลับยังไงกันแน่เราอยากรู้ชะมัด
อยากรู้เหรอว่าทำไมอ่ะ
ตกใจหมดมาตอนไหนเนี่ย
ฉันก็แค่ใช้โฟมล้างหน้าของนีเวียเมนที่ประสานกับคานิทีกำจัดความมันบนใบหน้าได้แถมยังช่วยคุมมันได้นานตลอดทั้งวันสามารถสยบทุกความมันที่เข้ามาสัมผัสใบหน้าของฉันแถมยังช่วยกระชับรูขุมขนไม่ว่าจะเจออะไรหน้าฉันก็ไม่มีทางเกิดรูขุมขนอย่างเด็ดขาดนอกจากนี้ยังมีตัวนีเวียเมน White and Clear Foam and Moisturize ที่ช่วยป้องกันแสง UV จากแสงแดดแถมยังเพิ่มพลังในการกระชับรูขุมขนและสยบความมันอีกขั้นใช้คู่กับตัวโฟมล้างหน้าคือโคตรดี นอกจากนี้เนื้อครีมยังบางเบาซึมไวสบายผิวอีกด้วยบอกลาปัญหาใหญ่ๆไปได้เลย โอเคพูดจบละฉันไปแล้วนะ
ไปไหนเหรอ
ก็ไปซื้อนีเวียเมนน่ะสิเดี๋ยวหมดของยิ่งถูกๆอยู่ก็ตอนนี้เขามีโปรสยบมันโฟมล้างหน้าขนาดท้าลอง100 กรัมแค่99 บาทขนาดสุดคุ้ม150 กรัมเหลือ129 บาทนีเวียเมนซองเขียวกันแดดเนื้อครีมเบาบางหน้าไม่มันโคตรถูกแบบซอง15 บาทส่วนกระปุกก็แค่269 บาทเท่านั้นไม่รีบซื้อเดี๋ยวของจะหมดของดีและถูกขนาดนี้ต้องมีแล้วนะเฮ้ย
โอ้ อ๋อ
But I'm falling with both eyes closed when I let the world spin. Testing the water, she got my nerves tense. Back when I ain't even have a purpose, I was so eager to learn some things. Anxiety bring out the worst of me. Society paint me as enemy. My niggas making it by that remedy. I'm more occasional, don't do it regularly. Backs under my eyes, weighing down heavily. Mama been worried, the devil allegedly deep in the plan. Subconsciously wanted this since I was 10. I thought I was sharp on my scroll and my pen thinking dead. So mama found she did them legs. She told me that's not who I am. But nowadays I put on for the fam, see you when I can. I'm surrounded by my feelings, I'm stuck on a Ferris wheel. I bet I perish at 140 acres. She want the horse and the carriage, a porcelain portion of garage. I talk to the mirror.